สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วไปกดที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ เลือกวิดีโอแล้วรูดดู 200 คลิปได้เลยครับ เพราะช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพง จากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กนะครับ ผมให้เวลา 3 วินาทีกดหยุดและอ่านเองนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ นี่คือธนบัตร 1 บาทร.8นะครับ รุ่นที่ 3 หมวดอย่างที่เห็นนะครับ เกือบตอง 3 สวยมากไม่ขาดไม่ซ่อมไม่รู สวยเดิมๆ ราคาพร้อมจัดส่งนะครับ มาดูทีละภาพครับ ให้เวลา 3 วิกดหยุดแคปหน้าจอเองได้เลยนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ แคปหน้าจอไปเลย 1 วิ 3 วิ 2 วิ 3 วิ กดหยุดดูเองหรือแคปหน้าจอได้เลย เดี๋ยวมันจะนานเกินนะ YouTube อ่ะ ให้เวลา 3 วินะ เตรียมแคปหน้าจอ 1 วิ 2 วิ 3 วิ แคปไปดูเล่นกันได้เลย ทีนี้ขอเอาใจแฟนคลับ YouTube ช่องผม 3 วินะครับ แคปหน้าจอเริ่ม กดหยุดดูก็ได้นะ ให้เวลา 3 วิ แคปหน้าจอก็กดหยุดดู 1 2 3 เลื่อน มาละ มาละ โอเค 1 2 3 โอเค มาต่อกัน อ่ะ ขยายสุดๆเลย 1 2 3 กดหยุดดูเองหรือแคปหน้าจอนะครับ มาตรงนี้ครับ 1 2 3 กดหยุดดูเองหรือแคปหน้าจอได้เลยนะ ช่วงที่ผมนับ มา นี่ครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ โอเค ใสๆทะลุครับ ของแท้แน่นอนนะครับ 1 2 3 เป๊ะครับ อ่ะ อีกนิดนึง อ๋อ อยู่ตรงมือนี่แหละ อยู่ตรงนิ้วพอดี 1 2 3 แคป เป็นไงสวยไหมครับ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่กดติดตามนะครับ จะมีเหรียญแปลกๆหายากมาให้ทุกท่านชมกันวันละ 20 เหรียญนะครับ มันมีเยอะมาก ถ้าผมไม่อัดไว้แล้วมีคนซื้อท่านจะไม่ได้เห็นชัดๆ ขยายขยาย สวยยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์แบบนี้แน่นอน ไปแล้วครับเพื่อนๆ ชมเหรียญฟรี กดติดตามได้เลยนะครับ สวัสดีนะครับ